มีรถกอล์ฟมารับถึงท่าเรือเลย มาดูกันค่ะว่าเราจะไปไหนกัน ถึงแล้วค่ะ เราอยู่กันที่พิกุลรีสอร์ทเกาะล้าน มาถึงรีสอร์ทพี่พนักงานก็เสิร์ฟน้ำเย็นๆให้ทาน ชื่นใจคลายร้อนกันเลยค่ะ นี่คือวิวของพิกุลรีสอร์ทที่เราจะพักกันคืนนี้ห้องพักเขาติดทะเลเลยนะ
ค่ะ
มาค่ะ เราพามาดูห้องพักของเรานะคะ ห้องพักของเขามีหลายแบบนะคะ จะมาแบบคู่หรือจะมาแบบครอบครัวก็มีค่ะ วันนี้เราเลือกพักกันที่ชั้นสองนะคะ เป็นห้องใหม่เลย ที่ทางรีสอร์ททำเพิ่มเติมขึ้นมา ทุกอย่างก็จะดูใหม่แบบที่ทุกคนเห็นนี้ละค่ะ แล้วแถมยังได้นอนเห็นวิวทะเลกันด้วย มาที่พิกุลรีสอร์ทจะมานอนพักเฉยๆเล่นๆไม่ได้นะคะ ที่เนี่ยเราบอกเลยว่ากิจกรรมเพียบและแน่นมาก อย่างที่เรานั่งเรือกันออกไปเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นบริการที่รวมกับค่าห้องแล้วนะคะ พี่เขาจะพาไปดำน้ำดูปะการังกันค่ะ นี่ค่ะ นี่คือวิวที่เราจะลงเล่นน้ำดูปะการังกันค่ะ ก่อนลงน้ำก็ขอถ่ายรูปสวยๆไว้สักนิดนึงนะคะ แล้วก็ลงน้ำกันเลยค่ะ พร้อมมากเลย เราลงเรือประมาณบ่ายโมงนะ ถึงแดดจะร้อนไปนิดแต่ก็สู้ตายค่ะ ทางรีสอร์ทก็จะปล่อยให้เราเล่นน้ำ รวมระยะเวลาไปกลับแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณค่ะ หลังจากเล่นน้ำเสร็จเราก็กลับมาที่รีสอร์ทของเราค่ะ พอกลับมาถึงที่รีสอร์ทมีร้านอาหารด้วยนะคะ ก็สั่งอาหารขึ้นมาทานด้านบนได้เลยค่ะ นั่งทานข้าวดูวิวทะเลชิลๆกันไปเลยค่ะ อาหารอร่อยแถมราคาก็ยังไม่แพงด้วยนะคะ กิจกรรมของเขาแน่นแล้วก็ครบมากเลย ห้องพักรวมในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถใช้ได้ ออกไปดำน้ำดูปะการัง เล่นเซิร์ฟบอร์ด รวมอยู่แล้วค่ะ รวมถึงอาหารเช้าด้วยค่ะ และก็มีบางกิจกรรมนะคะ ที่เราอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เช่นอ่าสามารถตกหมึกได้ที่ริมหาดเลยนะ หรือใครอยากจะนั่งเรือออกไปตกหมึกก็ได้ค่ะ ที่รีสอร์ทมีบริการนะคะ จบทริปความสนุกของเราแล้ว อย่าลืมตามกันมาเยอะๆนะ